นักปฏิบัติพอถึงจุดจุดหนึ่ง ก็ จะรู้สึกว่า ตนบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว นี่เป็นเรื่องธรรมดา และ ก็เกิดกับทุกๆท่านได้ด้วย คือทุกคนจะต้องเจอสภาวะนี้ สักวันหนึ่ง อาจจะเรียกมันว่าวิปัสสนูกิเลสก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในระหว่างการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน หรือเมื่อสมาธิ มันไม่พอ ปัญญามันก็เริ่ม นำหน้า ทำให้ คิดต่างๆนานาว่าตนบรรลุธรรมแล้ว แต่ ทุกท่านจะต้อง ไม่ประมาท ใน การเดินทางนี้ ถ้าผู้ใดฝึก ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาททุกๆก้าว ของการเดินทาง ผู้นั้นก็จะได้เปรียบ จะไม่ไปติดนู่นติดนี่นานๆ การตั้งคำถาม เป็นสิ่งที่ดี เมื่อใดที่ รู้สึกว่าตนนั้นบรรลุธรรมแล้วพ้นทุกข์แล้ว ให้ ใช้ คำถามหรือเรียกว่าให้ สงสัย ในความรู้สึกนั้น ตั้งคำถาม ว่าทำไม จึงรู้สึกว่าบรรลุธรรมแล้ว ผลที่เกิดนั้นเกิดจากอะไร ให้ ย้อน ทวน สภาวะที่เกิดขึ้น สภาวะที่ทำให้เกิดผล นั้นคืออะไร เพราะว่าทุกอย่างต้องมีเหตุ จึงมีผล ฉะนั้นต้องทวน สภาวะให้ได้ อย่าเพิ่งสรุป อย่าเพิ่ง เชื่อ ในความคิดของตัวเอง ในความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อจาก สิ่งที่ได้เคยได้ยินมา หรือ เชื่อเพราะ คนนั้นคนนี้เคยมีสภาวะแบบนั้น พอเรา เกิดสภาวะแบบนั้นบ้าง ก็จะ ไปเทียบแล้วเชื่อว่า น่าจะใช่แล้ว หรือได้จากการอ่านการจำอะไรมา บางทีเราไปจำไปอ่านมาเนี่ย เราอาจจะตีความ ผิดพลาดก็ได้ สภาวะที่ ผู้เขียน เขียนลงไป เราอาจจะตีความได้ผิดพลาดแล้วพอเราไปเจอสภาวะคล้ายๆแบบนั้นเนี่ย เราก็ไปตีความว่ามันถึงที่สุดแล้ว ก็เป็นไปได้ การที่เราใช้ชีวิต พยายามปฏิบัติธรรมเนี่ย เราต้อง คุกคีน้อย เราต้อง ปลีกตัวออกมา จากทางโลกบ้าง เราต้องเสียสละ หลายๆอย่าง เพื่อการปฏิบัติธรรมนี้ ฉะนั้นในเมื่อเราเสียสละมาแล้วเนี่ย ก็อย่าสรุปอะไรง่ายๆ อย่าประมาท โดยเฉพาะเรื่องของจิตเนี่ย มันพาให้หลงได้เสมอ ไหนๆเราก็ปฏิบัติธรรมมาแล้วเนี่ย ให้เรา เดินอย่างรอบคอบให้มากที่สุด ไม่งั้นมันก็จะเสียไปเลยชาตินี้ ถ้าเรา เชื่อไปแล้วว่าเนี่ยบรรลุธรรมแล้ว แล้วถ้ามันเป็นของปลอมขึ้นมา ถ้ามันไม่จริง ถ้ามันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงเนี่ย เราก็จะเสียไปเลยชาติเนี้ย หรืออาจจะต่อไปชาติหน้าๆก็ได้ที่เราจะต้องเสียมันไป ดังนั้นเราจะไม่เสียเวลา ให้เดินอย่างรอบคอบและมั่นคง สงสัย ให้เยอะๆ แต่อย่าไหลไปกับความสงสัยนั้น แต่เวลาพบเจอ สภาวะธรรมที่มันเด่นขึ้นมาเนี่ย หรือเมื่อปัญญาเกิดขึ้นเนี่ย ให้เราตั้งคำถามเสมอว่ามันเกิดเพราะอะไร สภาวะธรรมเมื่อกี้ ที่เจอเนี่ย มันเป็นยังไง มันดับทุกข์จริงไหม มันสิ้นตัณหาจริงหรือไม่ กิเลสนั้นหมดไปหรือยัง บางครั้งก็ต้องรอ 3 เดือน 7 เดือน เพื่อทดสอบ เรียกว่า เพื่อตรวจสอบตัวเอง อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรง่ายๆ โดยเฉพาะธรรมขั้นละเอียดนี้ บางที พอไปถึงจุดหนึ่ง มันจะเริ่มมีความรู้สึก ว่าง สว่างไสว หรือจะเรียกว่าจิตประภัสสรก็ได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยบางที ถ้าไม่ละเอียดหรือว่าถ้าไม่ ไวพอเนี่ยก็อาจจะไปติด และเชื่อว่ามันเป็นการบรรลุธรรมแล้วก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคนที่ฝึกพื้นฐานมาอย่างดีเนี่ย ฝึกสติมา ก็อาจจะช่วยได้บ้าง อาจจะติดน้อย ติดไม่นาน เพราะยังไงเนี่ยมันก็จะมีสติตื่นขึ้นมา เห็นจิตทำงานขึ้นมา มันก็จะไม่ ไปหลงติดในนั้นนาน พอจิตกระเพื่อมปุ๊บ คนเหล่านี้ก็จะ รู้ทันทีว่า มันยังไม่จบ เพราะ มันไม่ได้นิ่งอย่างที่คิด มันไม่ได้ว่างอย่างที่คิด ยุคนี้สมัยนี้ก็ มีการเร่งปฏิบัติธรรมกันมากมาย ก็กลัวจะไม่ถึง กลัวจะไม่พ้น กลัวจะไม่จบกัน พอกลัวขึ้นมาก็ไม่กล้าที่จะ ยอมรับความจริงว่าตัวเอง ยังไม่จบ ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ ก็ ไม่ค่อยจะเข้าหาผู้รู้สักเท่าไหร่ ที่เข้าหาก็จำพวก ที่เอออไปด้วยกัน ถ้าใครบอกว่าถึงแล้ว ก็จะเข้าไปคุยกับคนคนนั้น ก็จะไม่กล้าที่จะเข้าหา ครูบาอาจารย์หรือว่าผู้รู้ที่เขา จี้สภาวะให้ได้ หรือว่าเขาสอบอารมณ์ อันนี้ก็เห็นเยอะมากมายเลย พอไปถึงขั้นละเอียดก็จะเชื่ออย่างเดียวเลยว่าเนี่ย มันใช่แล้ว มันถึงแล้ว มันได้แล้ว พอมีคนมาขัดนิดขัดหน่อยก็อาจจะ ปัดทิ้ง ไม่ยอมรับ ไม่ยอมฟัง เราถึงบอกว่าให้วางเฉยไว้ ใครมาเตือนใครมาพูดก็รับฟังไว้ก่อน มันไม่แน่ อย่าเพิ่งสรุปว่า สิ่งที่เราเข้าใจเข้าถึงนั้น มันที่สุดแล้ว เพราะ ถ้ามันที่สุดแล้ว จะไม่มีความรู้สึกว่า ได้มา ซึ่งอะไรบางอย่าง จะไม่มีความรู้สึกว่าตนเป็นอะไรบางอย่าง หรือ มีอะไรบางอย่าง จะไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่ามันถึงอะไร เพราะฉะนั้น จิตนั้นมันเป็นสิ่งที่ละเอียดมากๆ ควรที่จะปรึกษา ผู้รู้ ปรึกษาครูบาอาจารย์ ให้มากๆใน ช่วงขั้นละเอียดนะ อย่ากลัวที่จะ เปิดเผยความจริงให้ ตัวเองได้รู้ สิ่งที่ต้องกลัวก็คือการเกิดใหม่ เพราะนั่นมันจะนำไปสู่ความทุกข์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า ฉันทำมาตั้งเยอะละ ฉันปฏิบัติมาตั้งเยอะละ มันน่าจะจบได้แล้ว อันนี้ก็จะคิดไปเองว่ามันควรจะจบได้แล้ว 10 ปี 20 ปีที่ฉัน เพียรมาเนี่ย มันถึงเวลาแล้ว เขาก็จะรีบมาก รีบเร่งที่จะ บรรลุถึงผลนั้น ไอ้ตัวรีบเนี่ยแหละ มันมีตัณหาเข้าแทรกแล้ว แต่นั่นที่จริงมันก็ยังมีตัณหาอยู่ ด้วยความที่อยากได้อยากมีอยากเป็น อยากที่จะบรรลุไวๆ เพื่อที่จะ แนะนำธรรมะ หรือว่าเพื่อที่จะ โชว์ให้ผู้อื่นรู้ว่าตัวเองบรรลุแล้ว หรือว่า ต้องการที่จะสนองความต้องการ ความพอใจของตัวเอง อย่างรวดเร็ว เพราะว่าอุตส่าห์ทำมาตั้งนานละ คนเหล่านี้ก็จะกลัวที่จะไป ถามไถ่ผู้รู้ หรือให้ผู้รู้ครูบาอาจารย์ได้สอบอารมณ์ เขาก็จะเชื่อไปเลยว่าเนี่ยบรรลุธรรมแล้ว โดยที่ไม่ตั้งคำถามหรือว่า ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย ไม่ย้อนทวน สภาวธรรมเลย แบบเนี้ย ก็อันตรายเหมือนกัน ดังนั้นเวลา มีความรู้สึกว่าตนบรรลุธรรมแล้วก็ ถ้าเข้าหาผู้รู้ได้ก็ให้เข้าหา ที่เขาสามารถจะสอบอารมณ์เราได้ หรือ บางทีก็อาจจะคิดไปว่าไม่จำเป็นต้องมีใครสอบอารมณ์เพราะเราอะบรรลุธรรมแล้วก็มี แต่อย่างน้อยให้เข้าไปคุยด้วย พอไปคุยแล้วเนี่ย บางทีมันก็ อาจจะเห็นอะไรในตัวเอง เห็นการกระเพื่อมของจิต เห็นการยึดถือจิตขึ้นมา หรือการสร้างภพ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะ เข้าหา ผู้รู้ณจุดนั้น อย่าประมาท อย่าคิดว่าความคิดของเราเนี่ยมันถูกต้องที่สุดแล้ว ณจุดนั้นเนี่ยมันง่ายมากที่จะหลงผิด แล้วเราจะไม่ฟังใครต่อไป อันนั้นเป็นความจริงที่ ทุกคนก็จะเจอในระหว่างทาง คือจะไม่ฟังเลยว่าเนี่ย ถ้ามีคนมาเตือนก็จะไม่ฟังละ เพราะว่าจะคิดไปแล้วว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว ดังนั้นสิ่งที่สามารถจะช่วยคุณได้ก็คือ ตั้งคำถามให้มากๆ สังเกตตัวเองไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรง่ายๆ ให้วางเฉยกับ สภาวธรรมที่เกิดขึ้น คือให้มีเรียกว่าให้ใจเป็นอุเบกขา อย่าเข้าไปยินดียินร้ายกับมัน อย่าเข้าไปปรุงกับมันว่า มันถึงนั้นแล้ว มันถึงนี้แล้ว มันจบแล้ว มันได้แล้ว มันมีแล้ว มันเป็นแล้ว ตรงนี้ ก็อาจจะช่วยได้ การดับทุกข์ก็คือการสิ้นไปของตัณหา และจะสิ้นตัณหาได้อย่างไร ก็ต้องย้อนกลับไปถึงตัวการ ไปถึงรากของปัญหา ให้ได้ สภาวธรรมนั้น มันต้องเกิด ประจักษ์แก่ใจแล้วว่าทำไมจึง มีตัณหา ตัณหานั้นดับไปแล้วหรือยัง เพราะถ้ายัง มีตัณหาก็ยังมีการเกิด และถ้ายังมีการเกิดก็มีการ แก่เจ็บและตาย สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมมีการดับเป็นธรรมดา ฉะนั้นการที่ จะพ้นไปจากสังสารวัฏได้ การจะพ้นไปจากทุกข์ได้ ก็คือการไม่เกิด พอไม่เกิดก็ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แล้วหนทางที่ พระพุทธเจ้าได้แนะนำนั้นก็ มีอยู่แล้ว ถ้าเราเดินตามทางนั้น เราก็สามารถจะตรวจสอบตัวเองอยู่สม่ำเสมอ ได้ และแนะนำให้ทุกท่านให้ตรวจสอบตัวเองอยู่สม่ำเสมอด้วย เพราะว่าเราจะได้ไม่พลาด ชาตินี้เราเกิดมา เราก็เข้ามาปฏิบัติธรรม เสียสละสิ่งต่างๆมากมาย เสียสละเวลาทางโลกของเราเนี่ยมาปฏิบัติธรรมอย่าง ภาคเพียร อย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรประมาท ก็ต้องทำให้มัน ติดให้น้อยที่สุด ให้มันได้ปัญญาที่แท้จริงให้ได้ ให้มันพ้นของจริงให้ได้ อย่าได้เอาของปลอมไป เกิดใหม่เลย ดังนั้นความไม่ประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ พอๆกับการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติด้วยความประมาทเมื่อไหร่ ก็จะโดนจิตหลอกให้ไป ได้ไปมีไปเป็น อยู่ร่ำไป แต่ถ้าเรารู้ทันจิต เราสร้างนิสัยรู้ทันจิตไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเดินทางด้วยความไม่ประมาท พอจิตมันไหลไปคิดว่ามันบรรลุแล้ว หรือว่าเกิดสภาวะธรรมอะไรออกมา แล้วมัน เข้าไปยินดียินร้ายเนี่ย คุณก็จะวางเฉยกับมันได้ และ ทวน สภาวะธรรม หาเหตุของผลนั้นเจอ คุณก็จะเห็นแล้วว่า สิ่งที่เจอนั้นน่ะ มันใช่หรือไม่ใช่ คุณก็จะเข้าไปสังเกตเห็นถึงกิเลสของตัวเอง ว่ามันยังหลงเหลืออยู่ หรือว่าสิ้นไปแล้ว ว่าตัณหาเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ หรือว่าสิ้นไปแล้ว ว่าอวิชชาเนี่ย มันยังหลงเหลืออยู่ หรือว่ามันหายสงสัยแล้ว เราก็ต้องย้อนกลับไปทวน สภาวธรรม ทุกอย่างมันต้องมีเหตุ เราสร้างเหตุได้สมบูรณ์ไหม เราก็ต้องตั้งคำถามว่า ทำไมเราจึงรู้สึกว่า กายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา สมมติว่ามีบางท่านรู้สึกแบบนี้ว่ากายนี้ใจนี้มันไม่ใช่เราละ ฉันเนี่ย บรรลุโสดาบันละ เราก็ต้องตั้งคำถามว่า หนึ่ง ทำไมเราถึงรู้สึกว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ก็ต้องทวนไปถึงสภาวะ ที่เคยเจอ ก็คืออะไร มันมีการเกิดการดับ สภาวะต่างๆมันไม่เที่ยง บังคับบัญชาไม่ได้ เนี่ยถ้าใครเจอบ่อยๆก็จะเกิดญาณวิปัสสนาญาณก็จะเข้าไปเห็น ว่าอ๋อเราไปเห็นสิ่งนี้ เราจึงรู้ว่า สิ่งนี้มี เราไปเห็นว่ากายใจเนี่ยมันบังคับไม่ได้มันเกิดเพราะเหตุแล้วมันดับเพราะ มันหมดเหตุ มันจึงไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อันนี้มันมีเหตุและผลรองรับ ถ้าแบบเนี้ย เราก็สามารถจะ ตรวจสอบตัวเองได้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยหรือว่าผลที่มันเกิดกับเราเนี่ย มันมาจากเหตุที่ถูกต้องหรือไม่ ฉะนั้นการตั้งคำถามต่างๆอย่าไปกลัว อย่ากลัวว่าตัวเองจะไม่ถึง อย่ากลัวว่า ถ้ามีใครเตือนแล้วอ่ะ เราจะไม่บรรลุธรรม อย่ากลัวความจริงเพราะเราปฏิบัติธรรมเพื่อจะเห็นความจริง ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะ หลบความจริงอะไรใดๆ ปฏิบัติเพื่อจะเห็นตัวตนที่แท้จริง ถ้ามันยังมีความสงสัยอยู่ ด้วยประการใดก็ตาม อย่างน้อยเนี่ยเราก็เจอมันในชาตินี้เพื่อที่จะ เดินทางต่อไปได้แต่ถ้าเราไม่เจอ อันเนี้ยก็ต้องไปต่อ ในชาติหน้าๆเพราะฉะนั้นไหนๆเราก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อจะปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ก็ให้เรารอบคอบให้มากๆอย่าเพิ่งสรุป อะไรเลย แม้กระทั่ง สภาวะธรรมที่อัศจรรย์มากแค่ไหน ก็ให้รอ ดูมันไปก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวความจริงก็จะเปิดเผยขึ้นมา อยู่วันยังค่ำ จิตมันก็หลบซ่อน ตัวเองได้ไม่นาน เดี๋ยวถ้าเราสังเกตมันเยอะๆเนี่ย ในสภาวะที่เป็นธรรมชาติธรรมดา ไม่ใช่ในสมาธินะ เวลาเราตรวจสอบตัวเองเราต้องตรวจสอบในสภาวะที่ เราพูดคุยตามธรรมชาติใช้ชีวิตตามธรรมชาติเนี่ยแหละถึงจะเจอของจริง เพราะในสมาธิยังไงมันก็ไม่เห็นกิเลสอยู่แล้วกิเลสมัน โดนทับถมด้วยสมาธิ ตรงนั้นน่ะจะตรวจสอบไม่ค่อยได้ผลหรอก ถ้าจะตรวจสอบตัวเองจริงๆเนี่ย จะต้องตรวจสอบตอนที่ เราพูดคุยธรรมดา ใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยแหละตอนนั้นแหละกิเลสมันก็จะโผล่มาให้เห็น เราก็จะได้รู้ว่า มันจบจริงหรือไม่ ฉะนั้นให้เรา เรียกว่า ซักไซ้ ถามตัวเองเยอะๆ ตั้งคำถามเยอะๆ ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมรู้สึกอย่างนี้ ด้วยสาเหตุอะไรจึงรู้สึกแบบนี้ เราได้ ฝึกมาแบบไหน เราเดินมรรคถูกต้องไหม เราได้เจอสภาวะแบบนี้ไหม เราเกิดญาณต่างๆ พอหรือยัง แล้วสภาวะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย เราใช้ความคิดหรือช่วยจิตให้พิจารณาหรือไม่ หรือมันเกิดด้วยตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ที่เราจะต้อง เข้าไป ซักอารมณ์ตัวเอง เข้าไป เรียกว่าเข้าไปตรวจสอบอารมณ์ใจของตัวเองให้ได้ และถ้าเข้าหากัลยาณมิตรหรือผู้รู้เนี่ย ก็ควรที่จะเข้าไปในขั้นละเอียดเนี่ย มันจำเป็นมากๆ เพราะว่ามันจะ ได้ไม่ต้องไปติด อะไรต่างๆนานา ให้มันเสียเวลา เราก็ ไม่ควรหลอกตัวเอง ใน หนทางนี้มันเป็นหนทางที่ ทุกคนทำเพื่อให้ รู้แจ้งความจริง ถ้าเราหลอกตัวเองมันก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีใคร ได้ประโยชน์เสียประโยชน์จากตรงนี้ ยกเว้นตัวคนเอง ที่ ยังจะต้องไปเกิดแล้วก็ทุกข์อีกในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้น ให้ ตรวจสอบตัวเองให้แน่ชัด ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะไปเจอกิเลสหรืออะไร ถ้ามันมีก็เผชิญหน้ากับมัน อย่างน้อยก็ ยังมีครูบาอาจารย์ที่คอยแนะนำได้ในชาตินี้ ปัญหาคือมันไม่เจอ ถ้ามันเจอดีมากๆเลย แต่ถ้ามันไม่เจอ แล้วก็ยังไม่สิ้นตัณหา ยังไม่สิ้นอวิชชาเนี่ย อันเนี้ย ก็จะแย่ ฉะนั้นให้เราจริงใจต่อตัวเองให้มากๆ สภาวะใดที่เกิดก็ ให้มีสติ อย่าไปยินดียินร้ายอะไรกับมัน สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอัศจรรย์ มันก็เป็นเช่นนั้นของมัน ทุกอย่างมันก็เป็นธรรมดา ไม่มีสภาวะอะไรที่ อัศจรรย์ ทุกสภาวะก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ให้เราวางใจไว้แบบนี้ มันก็จะ ไม่ติด เราก็ย้ำเสมอว่า ให้ตั้งคำถามให้มากๆ อย่าไปเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้จดจำมา อย่าไปเชื่อว่าคนนั้นว่ามาอย่างนี้ คนนี้บอกว่าต้องเป็นอย่างนั้น เราเชื่ออะไรไม่ได้จนกว่าเราจะพิสูจน์ ทวนสภาวะของตัวเอง เข้าไปเห็นถึงการปฏิบัติของตัวเอง ว่าทำเหตุพอสมควรแล้วยัง ถ้าทำเหตุพอเนี่ยผลก็จะเกิดตามมา ฉะนั้น อย่าเชื่ออะไรก่อนที่จะพิสูจน์ ให้เราสงสัยไว้ก่อนเลย อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่ให้สงสัยไว้ก่อน เพราะจิตเนี่ย มันหลอกให้เราเนี่ยหลงเชื่อมันมาหลายอสงไขยแล้ว จนเราต้องมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เราจะเชื่อมันไม่ได้ อย่างน้อยก็ชาติเนี้ย ชาติที่คุณ เพียรพยายามปฏิบัติธรรมเนี่ย อย่าไปเชื่อมัน มันจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ โอเค วางใจให้เป็นกลางก่อน แล้วสังเกตมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏขึ้นมาเอง มันหลบไม่ได้นานหรอก แต่ถ้าเรา เชื่อไปแล้วอะว่าเราบรรลุธรรม อันเนี้ยเราก็จะหยุดสังเกตตัวเอง เราก็จะหยุดสงสัย พอเราหยุดสงสัยเนี่ย ความจริงของจิตอะมันก็ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้น ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ และที่สำคัญจะย้ำอีกทีแล้วก็จะย้ำตลอดไปก็คือ อย่าประมาท